สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15สิงหาคมปี 2568หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองในช่วงนี้มีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจกับสิ่งที่เราวางไว้มันอาจจะเป็นฝ่ายมันอาจจะเป็นเราที่กลับมาอยู่ในที่เดิมในมุมเดิมในแบบเดิมในสิ่งที่เราเป็นตัวตนของเราไม่มีอะไรที่ได้มา โดยที่ไม่ลงมือทำในสิ่งที่เราวางในสิ่งที่เราตั้งใจในตอนนี้คุณเป็นการที่เรากำลังกลับมาคิดการที่เรากำลังกลับมาทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาของเราอยู่ หรือในช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการเงินของคุณ King of ครับราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกมีพลังงานไพ่การที่เอาใจใส่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเอาใจใส่คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนกับคนรอบๆข้างของคุณความดูแลและการเอาใจใส่ของคุณคุณเป็นคนที่มีความเมตตาสูงในตัวของคุณเองนะการที่จะให้ใจใครหรือให้ความรู้สึกกับใครใครคนนั้นต้องแคร์ใจใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเรา Queen of Swords ราชินีถือดาบโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าใน Queen of Swords เนี่ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ผ่านกับเรื่องราวปัญหากับความเจ็บปวดมาเยอะกับความเสียใจมามากแต่คุณเป็นคนที่จะไม่ย่อท้อคุณเป็นคนที่จะเผชิญในทุกสิ่งทุกปัญหาด้วยตัวของคุณเองด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยวด้วยแววตาที่ชัดเจน Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆกำลังหวนกลับกำลังหวนคืนพลังงานเก่าๆพลังงานเดิมๆเราไม่อยากตกอยู่ในสถานะเดิมๆหรือสิ่งเดิมๆหรือการที่เราเคลียร์ใจกับเขาคนนั้นไปแล้วเราอยากได้รักกับความเท่าเทียมหรือคนเก่าๆกำลังคิดถึงคุณหนักมากหรือคนที่เคยพบคนที่เคยเจอคนที่เคยพูดคุยกันในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่8ดาบเป็นพลังงานไพ่ความอึดอัดความว้าวุ่นความไม่สบายใจ เหมือนคุณกำลังปกปิดกับความรู้สึกที่แท้จริงของคุณว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเราเสียใจ แต่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว ในความรู้สึกในตอนนี้ ในวันที่เราเลือกที่จะปล่อย ในวันที่เราเลือกที่จะตัด มีคนอยากกลับมาในความสัมพันธ์คุณนะครับ พลังงานของไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีความมุมานะ คนที่มีความตั้งใจ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่จะทำให้ถึงเป้าหมายแห่งความหวังความฝัน ในวันที่เราถึงเป้าหมายจะมีสิ่งใหม่กำลังกำเนิดขึ้นในทุกๆวัน ในตัวของเราเอง คุณเป็นคนที่มีแผนการและมีการวางแบบแผนการของคุณอยู่ตลอดเวลาในตัวของคุณเอง หรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่ทำงานเยอะทำงานมากออกแนวบ้างงานของคุณมีพลังงานไพ่ ใน Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการอัศวินถือเหรียญเป็นพลังงานไพ่พวกนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรคุณดูถึงสถานะในสิ่งที่ผ่านมา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินทางออกมาจากคนที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนที่ไม่ได้จริงใจหรือคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเราเอง ในตอนนี้มันเหมือนการที่เราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินแห่งโชคชะตาในตัวของเราเอง victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะ ทุกก้าวเดินความเสมอต้นความเสมอปลายมันเหมือนกับการที่คุณมีเรื่องราวเป็นของตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เดินหน้าในตอนนี้ของคุณ คุณอาจจะลืมปัญหา หรือลืมกับความผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมาอดีตเป็นแค่ความทรงจำและความทรงจำจะไม่มาทำร้ายในสิ่งที่เราจะไม่กลับมาคิดในสิ่งที่เราจะไม่กลับมาทุกข์และพลังงานเดิมๆและพลังงานเก่าๆนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเส้นทางเดินของเรานะในทุกเส้นทางเดินในความรู้สึกของเรา การที่กำหนดในโชคชะตาในเส้นทางเดินในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Cup กัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีของคนเก่าๆคนเดิมๆคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขาคอย take care คอยดูแลคอยแคร์กับความรู้สึกคอยแคร์กับความคิดคนที่รักคนที่แคร์คนที่ไว้ใจคนที่รักกันจริงเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์ของคนที่เขาให้ใจและความรู้สึกซึ่งกันและกันคนที่ไม่รักคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยมือกันไปนะมีพลังงานไพ่ใน9ไม้เท้านะในอนาคตข้างหน้ามีพลังงานไพ่9ถ้วยนี่คือความไม่ได้เติมเต็มหรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังขาดถ้วยแห่งความเติมเต็มก็คือหัวใจก็คือความรู้สึกก็คือความห่วงใยที่คุณเคยมีให้กับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่5ถ้วย5ถ้วยคือพลังงานไพ่5ถ้วยนี่คือความเสียใจคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดและเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาในวันที่เราเลือกที่จะเดินทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ของเรากำลังนิ่งและกำลังเงียบสงบในตัวของเราเองถ้วยที่มันล้มสิ่งที่มันแตกร้าวสิ่งที่มันพังไปแล้วมันกลับมาประกอบเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ในความไว้ใจในความเชื่อใจในความเชื่อมั่นของเราในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ของคนคน ที่เคยทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจในตอนนี้เขากำลังร้อนรนร้อนใจกลัวที่จะเสียคุณไปนะครับเป็นพลังงานไพ่การค้นหา ความเป็นตัวตนของคุณอีกครั้งหนึ่งคุณจะกลายเป็นมังกรที่โบยบินแห่งความรู้สึกในตัวคุณเองความมั่นคงในตัวคุณเองในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังทำในหน้าที่ในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงนะครับมีพลังงานให้คุณไม่เหมือนใครความขัดแย้งและความซับซ้อนเป็นเรื่องที่น่าสนใจคุณเป็นคนที่อ่านความคิดของคนอื่นได้อ่านความรู้สึกของคนอื่นได้คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงคุณเป็นคนที่รู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนควรที่จะทำอันไหนควรที่จะไม่ทำคุณรู้ว่าคุณควรที่จะทำอะไรให้กับตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ใน Angel of Dream นะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาตัวเองชาวธาตุลมเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่อย่างเสมอพัฒนาตัวเองและเพิ่มพูนความรู้ในความ เป็นตัวตนของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่แองจิตแองจิตคือพลังงานไพ่ความการป้องกันการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณและชัยชนะในความสำเร็จและในความหวังที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในความหวังและความฝันมีความฝันมีความหวังมากมายในชีวิตของคนเราแต่การที่จะไปถึงเป้าหมายมันต้องใช้เวลาในสิ่งที่เราก้าวเดินในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราทุ่มเทในตอนนี้ของชาวธาตุลมนะครับมีพลังงานไพ่เซลติคอสเป็นไพ่ของ10ใบนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ชาติดินการพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนด้วยกันเองในตอนที่ผ่านมาเนี่ยอาจเป็นฝ่ายเราที่เสียใจและเดินหันหลังให้กับเขาคนนั้นในวันที่เราเดินหันหลังในวันที่เราถอยห่างในวันที่เราจากลาในวันที่อยู่ไกลกันมีคนคิดถึงความทรงจำดีๆในวันที่อยู่ใกล้กับคุณในวันที่อยู่ไกลมีคนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากเขาโหยหาคุณหนักมากเขาอยากให้คุณรับรู้เขาอยากให้คุณเปิดโอกาสและให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดไปอีกครั้งหนึ่งนะขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับ มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าคือการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้เราไว้ใจทำให้เราเชื่อใจในคนที่ไว้ใจในคนที่เชื่อใจมาทำร้ายหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์ในความมั่นคงของเราเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์และรักใครแล้วคุณเป็นคนที่รักใครยากได้รักแล้วคุณพร้อมที่ทุ่มเทกับเขาคุณพร้อมที่จะเอาใจใส่กับเขานะมีพลังงานไพ่5ถ้วยมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เสียดายหรือเสียใจหรือมีคนอดีตที่กำลังเสียดายคุณหนักมากในตอนนี้มีคนที่ทนทุกข์มีคนที่ทรมานใจมีคนที่เสียคุณไปแล้ว เพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณว่าเขาอยากกลับมามั่นคงกับคุณอีกครั้งหนึ่งความร้อนรนความร้อนใจหรือในวันนั้นอาจจะมีการที่ใช้อารมณ์หรือความใจร้อนหรือความวู่วามหรือเขาใช้อารมณ์เหนือกว่าเหตุผลเหนือกว่าความรู้สึกในวันที่เขากลับมาเห็นเหตุผลว่าทำไมในสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณไว้ในตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาเจ็บปวดในการกระทำในสิ่งที่เขาทำลงไปนะมีพลังงานไพ่เก้าไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปความทุ่มเทความเอาใจใส่หรือมีคนที่กำลังคิดทบทวนตกตะกอนแห่งความคิดในสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณนะหรือเป็นฝ่ายเราที่ไม่อยากเสียใจเรากลับมาอยู่ในมุมของเราใน safe zone ของเราในที่ของเรานะมีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญคือเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำแบบมีแบบแผนของคุณมีพลังงานไพ่การที่มั่นคงในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอนาคตข้างหน้าที่เงินทองเพิ่มพูนหวังถึงอนาคตที่จะมีเงินในอนาคตของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์คนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาคนที่เริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาเป็นไพ่ของดาวพุธคนที่เหมือนมีความรู้สึกที่เอาใจในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเริ่มต้นเอาใจใส่ตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่10ไม้เท้านะความทุ่มเทความพยายามการแบกภาระความรับผิดชอบชาวธาตุลมมีความรับผิดชอบในตัวเองสูงหรือการที่ทุ่มเทในเรื่องการงานในช่วงนี้ของคุณหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นฝ่ายที่มอบใจให้เขาเต็มที่ให้กับเขาเกินร้อยในสิ่งที่เราทุ่มเทให้เขาการติดต่อการสื่อสาร10ถ้วย10ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัว Devil Devil ความพันธนาการความรักความโลภความโกรธความหลงความหึงหวงการแอบสืบการแอบส่องมีคนที่ทำอะไรหลังคุณในวันนั้นกำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดหรือเขากำลังทนทุกข์ทรมานในวันที่ไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจหรือคนที่ไม่ได้แคร์ใจหรือคนที่ไม่ได้สนใจมีคนที่กำลังตกอยู่ในพลังงาน Devil ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแอบมองคุณแอบสืบคุณอยากรู้เรื่องของคุณเขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่าหรือตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่แอบหวงคุณหนักมากนะครับเป็นพลังงานไพ่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็ผูกพันความรู้สึกมักเล่นตลกในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นพยายามตัดใจในวันที่เขารู้ว่าเขาเป็นฝ่ายที่ผิดไปยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรักความผูกพันยิ่งเพิ่มพูนในความรู้สึกของเขาในตอนนี้โอกาสที่เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่เขาจะขอโอกาสให้กลับคืนมาในชีวิตของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands การห่างไกลความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางหรือมีการที่เขารอเวลารอจังหวะรอเวลาที่จะไปพบที่จะไปเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะคุณคือ The Empress สำหรับเขา คุณคือเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่อยู่กับใครแล้วเกื้อกูลเกื้อหนุนดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างท่านชายคือการที่เราดูแลและเอาใจใส่กับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ไว้ใจท่านหญิงคือการที่เราเกื้อกูลและดูแลและเกื้อหนุนกับคนที่เรารักนะมีพลังงานให้ความเครียดความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณหรือเขากำลังเหมือน คิดเยอะว่าจะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ ยังไงดีนะมันเหมือนกับความรู้สึกของเขาเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับว่าในปัจจุบันในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้วเขาคิดอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาในปัจจุบันนะครับ มีไพ่ของ5ดาบการเลิกราการหย่าร้างคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมากในวันที่จากไปในวันที่เห็นแม้แต่ภาพคุณเลือนลางจางหายไปในความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวเป็นฝ่ายเขาที่เหน็บหนาวเป็นฝ่ายเขาที่อ้างว้างในวันนั้นไม่น่าที่ทำให้คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยต้องเจ็บปวดได้ในขณะนั้นหรือการเลิกราในตอนนั้นทำให้เขารู้สึกผิดถึงวันนี้นะมีพลังงานไพ่10เหรียญเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมองคุณอยู่ห่างๆไม่มีเขาอีกแล้วในชีวิตของคุณในตอนนี้เขาอยากมีเขาเป็นคนที่เดินร่วมเคียงข้างร่วมเคียงคู่เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่เรื่องราวที่คุณกับเขาจะเป็นคนที่กำหนดเรื่องราวในเรื่องความรักระหว่างคุณและเขามีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกสิ่งที่แตกหักพังไปความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็กลับคืนมาไม่ได้มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณไม่ไว้ใจทำให้คุณไม่เชื่อมั่นทำให้คุณไม่เชื่อใจสิ่งที่พังทลายลงไปเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นเขาอยากให้คุณเชื่อใจแต่การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่9ไม้เท้านะครับเป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวดในตอนนี้มีคนที่กำลังได้รับความเจ็บปวดและความทิ่มแทงกับความรู้สึกที่หวงคุณกับความรู้สึกที่มันเจ็บปวดในตอนนี้ของเขาในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาไม่มีคุณแล้วนะมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นพลังงานไพ่คนที่กลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณคุณเป็นคนที่อาจจะกลับมาแล้วคุณคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยง้อเขาก่อนเคย ตามเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่นิ่งไปเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออกเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ แต่เขาอยากรู้ความคิดของคุณ เขาอยากรู้ความรู้สึกของคุณ เขาอยากรู้หัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมีหัวใจให้กับเขาหรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่คนที่รักคนที่แคร์เขา จะปกป้องนะ ปกป้องดูแล และเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใยนะครับเป็นพลังงานไพ่ตามไม้เท้า มีไพ่ของการที่เฝ้ามองโอกาสเฝ้ามองจังหวะในการเดินหน้าครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทักทายคุณก่อน ส่งข้อความหาคุณก่อน ง้อคุณก่อน ติดต่อคุณก่อน เป็นฝ่ายเขาที่อยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขา เขาอยากให้คุณรู้ในหัวใจของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนกับการที่เขา อึดอัดมากในตอนนี้ ในวันที่คุณนิ่งเฉยชา ในวันที่คุณไม่เหมือนเดิมแล้ว มีไพ่ของ Judgment ผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำ ใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น มันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมานะครับ ถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาพัดพราก มาเสียใจมาเจ็บปวดในเรื่องความรัก ความรักและความรักนี้เจ็บปวดในสิ่งที่เรารักเขาแต่เขาไม่รักเรา ในวันที่เราเริ่มที่จะปล่อยใจ เป็นฝ่ายเขาที่จะเจ็บปวดและยังมีผลวิบากกรรมร่วมกัน ที่ยังต้องมาพบมาเจอการสิบดาความเจ็บปวดแห่งผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้แก่คุณมีไพ่ของ The Lover นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา มีสิ่งที่จดบันทึกเรื่องราวต่างๆ สิ่งไม่ดีทั้งสิ่งดีทั้งสิ่งที่จดบันทึกอยู่ในกาลเวลาในห้วงเวลา ในวันเวลาที่แปรเปลี่ยนในวันเวลาที่แปรผันทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอ โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนนำพาคนเก่ากลับมาเป็นคนใหม่ที่รู้ใจที่คุ้นเคยกันกาลเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ในอดีตที่ผ่านไปมันคงหวนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันเสมอของคุณมีพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัด คุณกับเขายังมีใจที่ผูกพันยังมีจิตที่ผูกมัด มันเหมือนกับการที่เหมือนมีมารและมาลองใจเขาทำให้เขาหลงไปหรือเป็นวิบากกรรมของเขาที่เขาต้องไปรับวิบากกรรมแล้วค่อยกลับมาในความทุกข์ในความเศร้าในความเสียใจ ค่อยกลับมาเห็นว่าใครคือคนที่รักแท้ว่าใครคือคนที่ผูกพันว่าใครคือคนที่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ9เหรียญ ความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และคนเป็นคนที่มี ความรู้สึกในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่รู้ทุกๆอย่างในความเป็นจริงและความเป็นไป ในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่มองดูถึงสถานการณ์ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่เขาจะกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณหรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองคุณอยู่ หรือกำลังแอบส่องคุณอยู่ในตอนนี้ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยหรือมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศนี่คือความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกต่างๆมันอาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังร้อนรนร้อนรุ่มในหัวใจในวันที่คุณดูมีเสน่ห์คุณดูเป็นคนที่น่าค้นหาคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิมแล้วในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำหนดในตัวตนของเราเองนะมีพลังงานไพ่การปิดกั้นการมีกำแพง The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการศรัทธาในตัวของคุณเองมีจักรวาลคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครความรู้สึกการกำเนิดแห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองนะเป็นพลังงานไพ่ใน The Star เนี่ยเป็นพลังงานไพ่การที่จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่คุณสดใสคุณล่าเริงคุณอบอุ่นในตัวของคุณเอง King of Swords ราชาถือดาบมีพลังงานไพ่ Eight of Cups เป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้นสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอโอกาสการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่หรือคนอดีตที่ผ่านมากลับมา เหมือนเขากำลังทุกข์และกลับมาในตอนนี้เขาอยากขอโอกาสการเริ่มต้นความรักขอโอกาสให้กับเขาเขาเสีย คุณไปไม่ได้ในตอนนี้คุณคือสิ่งดีคุณคือคุณค่าคุณคือสิ่งที่เขาขาดหายไปในหัวใจของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ได้ รู้ในความผิดของเขาว่าในสิ่งที่ผ่านมาเขาทำให้คุณผิดไว้เยอะทำให้คุณผิดไว้มากนะในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆในวันนั้นเขาโชคดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณแต่เขาไม่เคยเห็นค่าไม่เคยไขว่คว้าไม่เคยมองในสิ่งที่ คุณทำให้กับเขาแต่ตอนนี้เขาเห็นในทุกๆอย่างเขาเห็นในทุกความจริงเขาเห็นในทุก การกระทำของคุณว่าคุณคือคนที่ เขาอยากกลับมาอยู่ร่วมด้วยกันอีกครั้งหนึ่งการเรียนรู้ที่ไม่มีสิ้นสุดความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันนะครับความรักคือการที่อยู่ร่วมกันการใช้ชีวิตร่วมกันการเกื้อกูลการเกื้อหนุนการดูแลการห่วงใยและการ support และการที่ซื่อสัตย์กับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใยนะครับคุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกและหัวใจของคุณเองว่าคุณยังพร้อมเปิดโอกาสให้กับเขาคนนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของเราอยู่หรือเปล่านะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกท่านนะครับ